ชายผู้ที่บอบช้ำในการทำ Maximum Break มากที่สุด เอฟ เทพไชยา อุ่นหนู ด้วยการพลาดดำลูกสุดท้ายในการทำ Maximum Break ถึง 3 ครั้งในปี 2015 2016 และปี 2025 จนผู้คนเรียกกันว่าเขาคือราชาแห่ง 140 และในรายการซาอุดีอาระเบียมาสเตอร์ 2025 แม้เอฟจะสามารถทำ Maximum Break ได้สำเร็จ แต่ฟ้าก็ไม่เป็นใจ The Rocket มาทำ2 Max ได้ในเกมหลัง และถูกหารเงินรางวัลจาก 2 ล้านเหลือเพียง 666,000 บาท รายการถัดมา พี่เทพไชยาดูเหมือนจะมุ่งหน้าล่า Maximum Break อย่างบ้าระห่ำเรียกได้ว่ามีโอกาสเมื่อไหร่จะใส่ Max อย่างเดียว จนสามารถเก็บ Maximum Break เพิ่มได้ในรายการอู่ฮั่นโอเพ่น 2025 อีกหนึ่งครั้ง และตอนนี้มีสถิติ Maximum Break รวมอยู่ที่ 6 ครั้ง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเอฟจะสามารถข้ามผ่านสถิติ Maximum Break 17 ครั้งของอันดับหนึ่งอย่างรอนนี่ไปได้ไหม มาร่วมส่งกำลังใจให้นัก snooker ไทยกลายเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยกันสิครับ